สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ค่ะมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ พอดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ไปเก็บบ้านเนาะเก็บบ้านก็คือเก็บเสื้อผ้าตัวใดมันเก่าแล้วแล้วก็ เสื้อผ้าตัวใดมันไอ้หน้าหนาวเนาะตอนนี้ก็ถึงฤดูใบไม้ ผลิเนาะอากาศมันก็เริ่มอุ่นขึ้นพี่น้องเสื้อหนาวเฮาก็สิบ่ค่อยได้ใส่บัดนี้ก็สิได้ใส่เสื้อยืดใส่เสื้องามๆมีหยังจังซี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับอยู่ในบ้านเนาะแต่ว่าคันออกไปข้างนอกก็ใส่เสื้อแขนยาวคือเก่านั่นล่ะเนาะแต่ว่าบัดนี้ ข้อยก็ไปเห็นกล่องพี่น้องกล่องเลโก้เนาะอันนี้เป็นเลโก้ ที่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องเจสสิก้านะพี่น้องนี่ก็เป็นของสะสมน้องเจสสิก้าคือกันแต่ว่า สิเอามาให้เบิ่งเพราะว่า อยู่นี่นะพี่น้องเขาสิวันสำคัญวันเกิดวันปีใหม่ไอ้วันคริสต์มาสอีหยังจังซี่เนาะเอ้ยวันคริสต์มาสเนาะพี่น้องมันปีใหม่ส่วนมากเขาจะให้ของขวัญกันคริสต์มาสนะ เขาก็สิซื้อของขวัญให้กันพี่น้อง ไอ้น้องเจสสิก้าก็สะสมมาตั้งแต่มาอยู่นี่ล่ะพี่น้องก็ซื้อเทื่อเล็กเทื่อน้อยจังซี่นะบ่ได้ซื้อเทื่อเดียวเนาะ ไอ้เขาไปซื้อของขวัญอีหยังจังซี่นะหลายๆกล่องหลายๆอย่างเนาะหลายๆ เขาเอิ้นว่าหลายๆอย่างเนาะ <laughs> หลายๆอันนี้อย่างเนาะ อีหยังแต่ละเซตแต่ละเซตนี่นะพี่น้องแต่ละเซตเขาก็สิมี วิธีเฮ็ดอีหยังจังซี่เนาะเลโก้เฟนเนาะ ก็จะมีนี่ล่ะพี่น้องหลากหลายเนาะเป็นรถเป็นหยังจังซี่เข้าก็ไม่ให้ต่อเนาะเป็นคนเป็นหยังจังซี่นะพี่น้อง บัดนี้พอถึงมื้อนี้แล้วอายุ13ปีเนาะเจสสิก้าครบ13ปีเดือนมีนาที่จัดวันเกิดนะบัดนี้ก็สิเอาตัวนี้ล่ะพี่น้องไปขายพี่น้อง เพราะว่าเลโก้นี่อันกะ เก่าปานใดก็ขายได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือ บ่แม่นว่าคือไอ้ Mega Bloks จังซี่มันขายบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> ขายได้อยู่แต่ว่าได้ราคาถูกซื้อมาแพงแต่ว่าได้ราคาถูกจังซี่เนาะอันนี้ก็เลโก้ก็ซื้อมา ให้น้องเจสสิก้าปีใหม่ปีหยังเนาะ ก็มันถึงเวลาแล้วก็อาจสิเอาไปขายเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ถามน้องเจสสิก้าก่อนเนาะก่อนสิเอาไปขายว่าเอาไปขายได้บ่ ไอ้น้องเจสสิก้าว่าเอาไปขายได้อยู่ว่าซั่นเนาะบัดนี้ ก็สิมาคุยกับน้องเจสสิก้าเนาะว่าเพิ่นมีความรู้สึกจังไดเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเจสสิก้า
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนทำไมแต่งตัวสวยแท้
I'm going to drama.
ไปดราม่า ไปดราม่าเหรอจะไปแสดงพี่น้องไปเรียนการแสดงเนาะอันนี้คืออะไร What is that?
It's my old Lego Friends box full of the Lego that I used to play with.
เอามาจากไหน
You bought it.
ใคร give you? Who give you? What about what day?
Oh, I remember that one.
เอามาให้ท่านผู้ ชม
Wasn't it on like my birthday or something?
Yeah, birthday or อะไรนะปีคริสต์มาส or something
Yeah.
นี่ไง
Oh my god. No, I wait, wait, I want to keep some of them.
โอ้ยจะไป keep ทำไมจะไปขาย นี่เนาะ แพงเด้พี่น้อง
Oh no, I love them. They were like the mini thingies and I really like them.
นี่เลย
Yeah. Oh, I remember that. I forgot all their names. I think hers is Emma or something.
ตั้งชื่อให้มันด้วยเหรอ
That's Emma. No, they have actual names because they're from a show.
ดีเลย เอ็มม่า ฮัลโหล เธอจะไปไหนเหรอ <laughs> หน้าเหมือนเจสสิก้าเลยไหมเนี่ย ลูกไลอยู่นะ
Maybe a bit.
ตัวไหนอีก ตัวนี้ชื่ออะไร
That one doesn't have a name. That's Olivia, I think.
นายโชว์ดิ นี่ชื่ออะไร
I think it's Olivia, but I can't remember off the thing. I'll have to check.
โอลิเวีย โอลิเวีย พี่คา
Andrea. I think that was like Andrea or something. I can't remember.
ขึ้นไปข้างบน
That was like Andrea or something like that.
พูดดังๆหน่อยท่านผู้ชมบอกอยู่
I don't know their names. Why does it matter?
เอาท่านผู้ชมบอกว่า want to hear Jessica speak louder
Louder.
Louder
I think she's got on. I can't remember.
มันเปลี่ยนอันนี้ได้ด้วยนะ บอกท่านผู้ชมเดี๋ยวมันเปลี่ยน หัวได้
Oh yeah, you can take like their heads and stuff off, and the top of their bodies as well. I think that was her hair. I can't remember now. No, and then she had that one. Oh no, that's the wrong face as well. Oh. No, that's not her head. Who's got her head? Oh no, that is her head. Because that's her head. And that one's her head. <clears throat> So I've got a really sore throat, so I can't talk properly.
แล้วมาเขียนอะไรแล้วเป็นมะเร็งนะเนี่ย disease นะ they have disease pain
That's not right either, actually. Yeah, she's got the wrong face on. Oh no, whose face is that then? That's hers. Ah, okay. Ugh. I can't take that out.
เอาไปเสียบ ก่อนแล้วก็เอาเสียบใส่ก่อน
Her head's stuck. They haven't got the wrong... They've got the wrong faces on. Look, so you can take the bodies off. Whoops. You can take the bodies off. I'm trying to put the right heads on everybody.
เจสสิก้าของสะสมแล้วหลายๆเด้พี่น้องเดี๋ยวก่อน
Yeah, because I think she had freckles, so she's got the right face now.
What figure
And then she hasn't got green eyes, she's got blue, but they're on that one. Can you take it off?
เอาเสียบใส่ตัวมันก่อนมันจะได้ดึงออกง่ายๆ
No, it looks... What do you mean, like...
เออต้องเสียบใส่ตัวมันก่อนมันถึงจะดึงออกได้ เออ ทำไมมันออกไม่ได้ล่ะจับหัวไว้ด้วย
Oh, okay. Okay, I fixed it now. There you go.
You get your face out, but there we go.
เป็นไรลูก
I said I'm dying.
ได้ นี่เป็นของอย่างหนึ่งน้องเจสสิก้าสะสมเนาะเจสสิก้า you have too many collection you collect.
Yeah, I used to collect <coughs> loads of things when I was younger, and I had a collection of everything.
โอ้ยพูดให้มันชัดๆหน่อย Speak clearly.
I had a collection of everything.
You not you have something in your mouth?
No.
Open your mouth.
I said I have a sore throat.
เจสสิก้าเจ็บคอพี่น้องบอกก็บ่ชัดเจสสิก้ามีstone บ่
Yeah.
แล้วก็ book.
Yeah, I had books.
What book you have?
I had fairy books or whatever they were called.
ไอ้ตะกี้มี fairy book พี่น้องเขาไปค่า book sale แต่ละมื้อเขาก็ต้องมีอันเมนูไว้ว่าเจสสิก้า
Oh, there we go, I fixed it now.
มีอันที่ไอ้ book ไอ้หนังสือเล่มใดที่เพิ่นซื้อแล้วมีเรียงลาดฝากเขียนชื่อไว้ให้ข่อยพร้อม The Fairy Book เนาะตอนเพิ่น 6 year old บ่อ๋อ 7 7เนาะ
Something like that, yeah.
เออตอน 7 ปีนั่นอันสะสม หนังสือ Fairy Book
Oh no, I fixed it, there we go.
บัดนี้ก็มา อะไรนะจักรลิน
That's not gonna scare you.
วิลสันอะไรนะจักรลินจักรลิน
Yeah.
จักรลินวิวก็มาสะสมอ่านหนังสือจักรลินวิลสันพี่น้องนั่นนี่มาละไปมาโชว์เสื้อให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ
Oh yeah, this is my new shirt,
อืม
and then these are my new leggings, and then these are my new socks. But this jacket isn't.
<laughs> Hello, mommy.
Hello, hello.
โอ้
สวัสดีค่ะ
you look สวยโอ้ nice. Where you go, mommy?
To theatre school with Jessica.
อืม
Take my beautiful granddaughter to theatre,
อือ
where she's going to do her stuff and her dancing and her singing,
Okay.
like Nanny. You got your script?
Yeah.
Put all shoes on, Jessica. Mommy, I have the bag of clothes, my clothes.
Oh, yes.
You can give charity shop.
Okay.
There is here. Here, mommy. You want to put in your car?
Well, yes, Mike Scott, we've been to the tip today, all of this.
Yeah.
Okay.
I carry for you. Okay. แค่นี้แล้วเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า
Yeah, well, that'll get it out of your way, won't it?
โอเค มีหยังดีๆสวยๆ งามสิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้กะมาทักทายเนาะบ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
Mind it is in the street.